ไปไหม ไปเร็ว อืม อืมอืม ไป เจ็บเท้าเหรอ จิ จิ เจ็บเท้าเหรอ เจ็บขาเหรอ ไปอีกไหมไปอีกไหม ไปอีก ไปอีก
เร็วมา เอาเร็วเร็วดู
กลัวเหรอ
หมามาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไป ไปหาน้อง ไปละ กลัวเหรอ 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 ป๊อตเหรอ ทำเป็นป๊อตเหรอ โอ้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 ยลมลมลม ลมลมลม อืมอืมอืม ลม ล้มแล้วเนี่ย หืมกลัวเหรอ กลัวอะไรเนี่ย หืม กลัวเหรอ กลัวเหรอ ฮะ กลัวเหรอ ไปเร็ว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  เร็ว ชิโร่กลัวเหรอเนี่ย ดูนี่ อืม เร็ว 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 ชิโร่กลัวอะไรเนี่ยหืม หืม หืม หืม